ต่อกันนะวัดสวนพริก ลงตรงไหนที่เราไม่ควร ตะลุยตะลอนมาเรื่อยๆนะครับวัดสวนพริกแต่แรกว่าจะไปวัด พระธาตุดอยคำแต่หลงมา ทางวัดสวนพริก ก็เลยแวะมาดูหน่อย เมื่อกี้เสียงเครื่องมันดังใช่ไหม <laughs> ขนมาก็ตกใจเลยโอ้กูอายผายเลยเสียงเครื่อง <laughs> ดังจริงๆ อันนี้น่าจะเป็น ไม้กลายเป็นหิน นี่คือ วัดสวนพริกใช่ไหม วัดที่ อยู่ ในป่านิดนึงบนเขา ดูแล้วจะไม่ค่อยมีใครรู้จักเท่าไหร่ คนที่มาทำบุญสังเกตอยู่จะเป็นป้ายของเชียงใหม่ ก็เดาว่า คงจะเป็นคนพื้นที่ที่มา ทำบุญ คนต่างถิ่นก็คงไม่รู้จัก อันนี้คือข้อดีที่ไม่ตามเพจ ไม่ตามใครว่าไปนั่น เดี๋ยวลงต่อดีกว่าไปพระธาตุดอยคำก่อนหาทางก่อนเหมือนเลยมาไกลแล้ว เดี๋ยวผมเดินไปดูด้านหลังโบสถ์อุโบสถหน่อยครับ เมื่อกี้ข้างในโบสถ์เขามี พระมีมาทำบุญอยู่ก็เลยไม่กล้าถ่าย ติดรูปหน้าเขา นี่คือบริเวณด้านหลังอุโบสถ จะมีบันได สองช่วงแล้วก็พญานาค วัดโทนจะเป็นสีทอง สีขาวและสีแดงประมาณนั้น โอเค นู่นกำลังทำใหม่มั้ง มีลูกนิมิตด้วย ตอนนี้เราจะขึ้นวัดพระธาตุดอยคำนะมาถึงแล้ว จากที่หลงมาเมื่อกี้นี้ ไม่เอารถขึ้นมาก็นั่งรถสองแถวแดงก็ขึ้นได้นะ ไม่รู้ชันหรือเปล่า เขาบอกใช้เกียร์ต่ำ เนี่ยศาลปู่ย่า อ๋อแต่ตอนนั้นเราเอามาด้าสองมานะ
ค่ะ
มันก็เลยขึ้นแบบสบายๆเนาะ นี่ โอ้ชันนี่ว่าขอเป็นเกียร์สองแล้วกันนะ
เกียร์สองขึ้นไหวแล้ว
ขึ้นดอยก็เคยขึ้นกับเกียร์สองนะ อันนี้ พาลุงโอโอนะครับลุงisuzu CAMEO ขึ้นดอยพระธาตุวัดพระธาตุดอยคำนะ เสียงดังสนั่นป่าเลยนะ เครื่องมังกร
ระวังตกร่องน้ำล่ะ โปรดใช้เกียร์ต่ำ
ทำไมเขานั้นมาแล้วจำไม่ได้เลยนะ มันพี่ว่าระยะทางมันสั้นเลยแหละนี่ก็คือบริเวณลานจอดแล้วมั้ง ใช่ไหมตา เอาไหมตรงนี้พอไหม นะตรงนี้พอแล้วเดี๋ยวถอยหลัง ไม่ต้องไปถึงนู่นหรอก จอดตรงนี้ดีกว่าตรงนี้มัน
รถตรงนู้น
ไหนอะ
นู่น แล้วก็เดินมาตรงนี้
เดี๋ยวมาตรงนี้นี่คือ ลานจอดรถตรงนี้ดีกว่า
ว้าว XL7
ใหญ่ไป เล็กๆเถอะ เอาแบบเราใช้นิดเดียวพออย่าไปใหญ่เกินตัว
คราวที่แล้วเราก็มานะขับมาด้าสองมาโน่นเราขึ้นมาจากข้างบนนู่น
แต่พี่จำไม่ได้ว่ะเอาตรงๆนะ
วันนี้เรามาคามิโอ
<laughs> เพราะไม่มีทางกันเด็
<laughs> แต่ก็ยังมาได้อยู่นะ
<laughs> ก็มีมันมีแต่คนใหม่ๆกันเลยเนี่ย เอาน่ะเดี๋ยวกลับไป
คราวที่แล้วเราไม่ได้มาทางนี้เรามาทาง อีกทางหนึ่งเดี๋ยวขากลับเราจะออกไป
ไม่ใช่ ไม่แล้วเรามาทางนี้ไหม เราวิ่งขึ้นมาทางนี้ไหม
ขึ้น
เห็นบอกแล้วให้ถ่ายวีโอไว้มันจะได้จำทางได้ เราไปเดี๋ยวขึ้นมาตัดกัน จะอันนี้จำได้แล้ว ตอนนั้นเรามาได้สองเอาขึ้นไปตรงนู้นเลยไง อันนี้จำได้แล้วไปขึ้นต่อ โอ้โห
ขอให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่านี้เท่า
มีเพ้นท์ด้วย
ขออย่างนี้ทุกวันก็สำเร็จประโยชน์ได้
สวยอยู่นะ ไปขึ้นไปต่อ
เพราะฉะนั้นองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไว้ด้วยแล้วก็กล่าวว่าสาธุสาธุ แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ
โอ้มีหมอกแล้วนะ
ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอใหม่ก็ขอกับท่านต่อไปได้เลย
ไม่ใช่ก่อน จะมีไหม
เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้วก็อย่าปล่อยโอกาสทองให้พลาดไป เชิญท่านทั้งหลายรีบไปบูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ทางวัดพระธาตุดอยคำได้สร้างขึ้นมา เมื่อท่านบูชาไปแล้วให้เอาพกติดตัวแขวนไว้กับตัวและขอกับเหรียญทุกวัน ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไรขอให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่านี้เท่านี้ ขออย่างนี้ทุกวันก็สำเร็จประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้เหรียญไปแล้วก็ขอกับเหรียญได้ทุกวัน ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ให้เอาพกติดตัวแขวนไว้กับตัวและขอกับเหรียญทุกวัน ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไรขอให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่านี้เท่านี้
นี่ครูบาศรีวิชัยนะ
ขออย่างนี้ทุกวันก็สำเร็จประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้เหรียญไปแล้วก็ขอกับเหรียญได้ทุกวัน ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ที่ตู้วัตถุมงคลของทางวัดพระธาตุดอยคำ ได้ลูกวันนี้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไว้ด้วยแล้วก็กล่าวว่าสาธุสาธุ แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอใหม่เชิญท่านทั้งหลายรีบไปบูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ทางวัดพระธาตุดอยคำได้สร้างขึ้นมา เมื่อท่านบูชาไปแล้วให้เอาพกติดตัวแขวนไว้กับตัวและขอกับเหรียญทุกวัน ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือการแก้บนก็เหมือนกัน เมื่อเรานำดอกมะลิมาแล้วก็จุดธูป3 ดอกแล้วบอกชื่อเรา ข้าพเจ้าชื่อนี้ได้นำดอกมะลิมาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไว้ด้วยแล้วก็กล่าวว่า
พ่อทันใจอยู่ในนู้น
สาธุ สาธุ
คือถ่ายไม่ได้
แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยาก
กลัวโดนทูบ วัดโมกโมลี
โลก
เอาโลกโมลี โบสถสวยดี เจดีย์ทรงเหลี่ยมใหญ่ฐานใหญ่แต่ปลายเล็ก ฐานนี้ก่อน สวยนะ นี่น่าจะเป็นซุ้ม แม่กวนอิมพันมือนะ อันนี้สิงห์จะเป็นแบบไม่ได้เห็นไหม
อืม
ไม่ค่อยเห็น อ่านไม่ออกอ่ะหนังสือ มองไม่เห็น อันนี้เขาเรียกว่า ปีเสียเรียกทรัพย์ยศตำแหน่งนี่ไง
ยศตำแหน่ง อ้าปากรับทรัพย์
มันจะเป็นอย่างเงี้ย นี่คือปีเสียเรียกทรัพย์ยศตำแหน่ง ตาม คติความเชื่อของจีนนะ ดู ไม่เข้าใจไงเขาคนต่างชาติ โอ้อันนี้ใหญ่จัง อันนี้คือ พระมงคล
วัดโลกโมฬี
วัดโลกโมฬี นะเชียงใหม่นะตอนเย็น นี่ประมาณทุ่มหนึ่งละ เดี๋ยวเข้ามาดูหน่อยข้างในโบสถ์มีพระสวดกันเดี๋ยวเข้าไปดูดีกว่า
ก็เข้าพรรษาไงพระก็ต้องสวด
วัฒนธรรมเราไม่เคยเห็นมาทางเหนือเดี๋ยวจะถ่ายรูป จะจอดตรงนี้เลยนะ อันนี้เป็น เจดีย์ที่ใหญ่องค์ใหญ่นะ เหมือนเป็นเจดีย์สี่เหลี่ยมอ่ะ ไม่ใช่ทรงระฆัง ฐานจะใหญ่มากอันนี้ไม่เคยเห็นเลยแต่ปลายยอดจะเล็ก โอ้สวยมากเลย
เราจะมีวงดนตรีของคนเชียงใหม่อีกเยอะแยะมากมายเลย
เย้
และ
ท่านปลัดคะ
ท่านปลัดกลับไปแล้ว
เอากลับไปแล้วใช่ไหม
แต่อย่างน้อยท่านอาจจะดูไลฟ์สดของเราอยู่นะฮะและก็ผู้ใหญ่ใจดีด้วย
ใช่ไหมคะหรือว่า จะเป็นแบบว่าห้องเช่าหรือว่าเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าผู้ใหญ่ใจดีอยากจะสนับสนุนน้องๆเนาะคือสำนักงานก็ภายในเมืองเชียงใหม่ก็ต้อนรับเลยค่ะ
ก็ยินดีนะครับยินดีน้องๆก็ยินดีด้วยแล้วก็
ยินดีด้วย
ถ้าสมมุติว่ามีพื้นที่การแสดงแบบนี้น้องๆก็สามารถที่จะมาร่วมแจมได้
ไฟแสงสีเขาเยอะดีนะเชียงใหม่เนี่ย ตอนนี้อยู่จุด
ถูกต้องค่ะจริงๆไม่ต้องแบบไปเสียเงินเช่าห้องหรือว่าบางทีจะได้เป็นที่
ประตูท่าแพ ยามค่ำคืน
safe zone ของเราด้วยเนาะจะได้มีเจ้าหน้าที่ในการดูแลแบบควบคุมเป็นหูเป็นตาอาจจะกลับดึกบ้างกลับเช้าหรือว่า
คนเชียงใหม่ ฝรั่งที่มาเที่ยวเขาก็มา กันนุ้งกันนิ่งกันงองกันเงงมานั่งขายของกระจุกกระจิกกระตุกกระดิกไปยืนชมไม้ชม
อย่างน้อยก็มีเจ้าหน้าที่ของในการคอยดูแลอยู่
ปกติจะมีถนน
มือ
เดี๋ยวหลังจากนี้ขอสัญญาแบบไม่เป็นทางการว่าเดี๋ยวเราจะไปตามเรื่องว่า
คนเดินนะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นวัน พฤหัส
มันเคยมีห้องซ้อมดนตรีของวัย
ก็เลยไม่มี
ถ้าคนเดินเราก็คงไม่เดินหรอกมันใกล้เกิน
เยาวชนเชียงใหม่
ค่ะ
ไปอันนี้มันยังพอห่างๆกันได้
เมื่อก่อนอยู่พันทิพย์เดี๋ยวตอนนี้เราจะหาดูว่า
ก็เดินมาดูหน่อยยามค่ำคืนของเชียงใหม่
เราจะไปทำที่ไหนต่อเดี๋ยวเราตามต่อด้วยกัน
จริงเหรอคะ
ในตัวอำเภอเมือง
นะครับเพื่อที่จะให้วัยรุ่นเชียงใหม่เราได้มีพื้นที่ในการเล่นดนตรี
นะ สตา
อ๋อหนูเคย
ร์บัคป้ายไฟที่นี่เต็มไปหมดเลย
ไปครั้งหนึ่งชั่วโมง10 บาทหรือเปล่าไม่แน่ใจ
นั่นแหละนั่นแหละแล้วแต่บริจาค
ใช่ไหมที่เราหยอดกระปุก ก็จะเป็นอุ๊ย